ทำกรรมอะไรไว้จึงมาเกิดหนี้ท่วมหัวไม่มีนะมึงเกิดมาไม่มีหรอกหนี้ท่วมหัวมีแต่มึงไปสร้างหนี้ให้ท่วมหัวมึงเอง การจัดงานศพวันเดียวมีคนบอกว่าไม่ให้เกียรติผู้ตาย ให้เกียรติผู้ตายควรให้เกียรติตอนมีชีวิตไม่ให้เกียรติแต่ไม่ใช่ไปมีเกียรติไปให้เกียรติกันตอนตาย ตายไปแล้วจะให้เกียรติไม่ให้เกียรติไม่ใช่ประเด็นประเด็นอยู่ที่ว่าตอนมีชีวิตอยู่มึงได้ให้เกียรติเขาหรือเปล่า คนคนหนึ่งจะได้รับเกียรติตามความเป็นจริงเขาควรได้รู้ ว่าใครบ้างที่ให้เกียรติเขา ไม่ใช่ตายแล้ว แล้วค่อยมาให้เกียรติเขากูถามจริงๆมันจะรู้ได้ยังไงว่าใครให้เกียรติมันในเมื่อมันตายหาไปแล้ว ทำงานเป็นพี่เลี้ยงคนแก่ได้บุญไหม มันต้องดูว่าเจตนาเราทำเพื่ออะไร ถ้าเจตนาทำเพื่อกุศล ดูแลตามอัตภาพเพื่อให้เขาดูแลให้เขามีความสุขในปัจจุบันขณะย่อมได้บุญกุศลอยู่แล้ว หมอดูทักว่าคนเกิด ปีละกาดีจริงไหมคะไปปัญญาอ่อนที่อื่นอีสันดาน อยากจะไปดูดวงไปดูที่อื่นไม่ต้องมาดูที่นี่มึงอยากจะเชื่อหมอดูมึงก็ออกไป อย่ามาสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านเขา ปัญญาอ่อน เออกูเห็นแล้ว มี สถานปฏิบัติธรรมที่หนึ่งอ่ะ กูเห็นคลิปวิดีโออ่ะ เห็นเริ่มทยอยออกข่าวแล้วด้วย ที่มีคนสอนกำหนดจิตอ่ะ แล้วแม่ชีกำลังตักข้าวอยู่ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งคอยบอกชี้อยู่ และอีแม่ชีก็ถือพระที จะตักข้าว ตักหกตักกระเด็นจะตักก็ตักไม่ได้ตักเทมากไปก็ไม่ได้อีนี่ก็คอยกำกับกำกาอยู่ไม่ได้ค่ะตักผิดตักข้าวแดกยังผิดเอา ล้างจานก็ต้องค่อยๆถูถูอยู่ก็รู้ว่าถูอยู่ ค่อยๆทำอะไรช้าๆค่อยๆทำทีละขยักทีละจ้างทีละก้าวกูแบบ โอ๊ย กูเห็นแล้วกูฮามากเลย ชีวิตดูลำบากมากเลยกูเห็นการปฏิบัติด้วยการแค่การตักข้าวอ่ะ เหมือนสอนปฏิบัติธรรมแบบสล็อตแต่มึง ช้าๆจะเทเลยจะแบบจะเทค่อยๆต้องต้องค่อยเทเป็นตักตักรู้อยู่ว่าตักรู้อยู่ว่ายกยกมาแล้วกำลังเดินมาเดินมารู้ว่ากำลังเทเทเสร็จรู้กลับไปรู้กลับไปเสร็จรู้ตักรู้ตักเสร็จแล้วรู้ยกรู้ยกเสร็จแล้วรู้กลับมารู้กลับมาเสร็จแล้วเทเทเสร็จไปแล้วรู้กลับมา โอ้ยเทผิดเทไม่ได้ไม่ต้องเทเป็นจังหวะเวลาถึงเทก็ปล่อยเลยอีแม่ชีก็ปล่อยเลยจ้าอีที่เขาตักมากระเด็นกระจายเลย ไม่ต้องแดก ถ้ากูเป็นแม่ชีในใจกูคิดแล้วว่ากูไม่น่ามาที่นี่เลย ไม่ได้แดกแน่อีคนข้างหลังยืนตาปิบปิบกูจะได้แดกกี่โมง พอดีเลยเวลาแดก กูไม่รู้เขาสอนวิธีอะไรกัน พระพุทธเจ้าสอนให้อยู่กับปัจจุบันและให้การไปทำในจังทีละจังหวะทีละจังหวะนี่มันอยู่กับปัจจุบันยังไงวะ แล้วมึงจะเอามาใช้ชีวิตในประจำวันมึงยังไงอ่ะจะแดกข้าวที่บ้านนั่งพร้อมหน้าพร้อมตา ทุกคนหยิบช้อนรู้ว่าหยิบช้อน อ่ะสมมติกูจะกินน้ำรู้ว่าหยิบน้ำ รู้ว่ายกน้ำ รู้ว่าเอาเข้ามา รู้ว่าเปิดจุก รู้อยู่ว่าเปิดจุก กำลังจับหลอดรู้อยู่ว่าจับหลอดกำลังยกหลอดเข้าปากรู้ว่าลดหยอดเข้าปากกำลังดูดรู้ว่าดูด รู้ว่าดูดอยู่ หรือว่ารู้ว่ากลืนอยู่ รู้ว่าดูดอยู่รู้ว่ากลืนอยู่ รู้ว่าปิดจุก ปิดจุกอยู่ปิดจุกแล้ว ปิดจุกก่อนนะ รู้ว่าจับแก้วรู้ว่าเคลื่อนแก้วออกจากกายรู้ว่าจับแก้วรู้ว่าวางแก้ว รู้ว่ารู้ว่ารู้ว่าวางอยู่ว่าวางแก้ว รู้หนอ รู้ว่ารู้อยู่ รู้อยู่แล้วรู้ว่ากำลังจับ รู้ว่ากำลังยก รู้ว่ากำลังยกมารู้ว่ากำลังยกเข้ามา รู้ว่ากำลังยกออกไป รู้ว่ากำลังยกออกกลับไปอีกรู้ว่ากำลังวาง กูถามที่จริงชีวิตมึงใช้ชีวิตอย่างนี้เหรอ มึงการปฏิบัติธรรมคือปฏิบัติธรรมให้อยู่ในชีวิตประจำวัน ปฏิบัติธรรมให้อยู่กับปัจจุบันขณะ ปฏิบัติธรรมให้ใช้ชีวิตเหมือนกับชีวิตปกติแต่มีสติรู้ตัว แล้วมึงจะแดกข้าวรู้ว่ากำลังหยิบช้อน รู้ว่ากำลังตักกับข้าวรู้ว่ากำลังยกอยู่รู้ว่ากำลังเอาเข้ามารู้ว่ากำลังเทใส่จานและกระเด็นไม่กระเด็นไม่สนใจเลยเทเลย กระเด็นช่างมันเข้าจานไม่เข้าจานกูไม่รู้ แต่กูเทก่อนเดี๋ยวสติหลุด ตักพอหรือยัง ถ้ายังไม่พอกลับมาตักอีกรู้ว่ากำลังเอื้อมมือไปตักรู้ว่ากำลังเอาช้อนรู้ว่ากำลังลงไปตักกำลังตักอยู่รู้ว่ากำลังยกรู้ว่ากำลังเอาเข้ามารู้ว่ากำลังเทอยู่ พอหรือยังถ้ายังไม่พอกลับมาตักใหม่รู้ว่ากำลังไปตักรู้ว่ากำลังจะตักรู้ว่าตักอยู่ยกขึ้นเดินกลับเข้ามาเทออก ถามจริงมึงปฏิบัติธรรมกันอย่างนี้เนี่ยนะ ทำอะไร กูงงมากเลยเห็นออกข่าวแล้วนะ สถานปฏิบัติธรรมกูว่าไม่ต้องแดกจริงเดี๋ยวกูเปิดให้ดู ไม่ต้องแดก
เวลาถือถาดนะไม่ให้ข้อมือมันเกร็งทุกครั้งวิถีจิตถ้ามันไปอยู่ที่เกร็งต้องกำหนดเกร็งด้วย
นี่
ข้าง
ถ้าไปอยู่ที่เก่งต้องกำหนดเกรงด้วย
จับไว้นะแล้วหนู เวลาถือถาดนะไม่ให้ข้อมือมันเกร็งทุกครั้งวิถีจิตถ้ามันไปอยู่ที่เกร็งต้องกำหนดเกร็งด้วย ข้างนี้จับไว้นะแล้วหนูเอามือข้างขวาข้างซ้ายสอดไปตรงกลางถาด
ไม่ได้มันไม่ใหญ่ ต้อง iPad
เวลาถือถาดนะไม่ให้ข้อมือมันเกร็งทุกครั้งวิถีจิตถ้ามันไปอยู่ที่เกร็งต้องกำหนดเกร็งด้วย ข้างนี้จับไว้นะแล้วหนูเอามือข้างขวาข้างซ้ายสอดไปตรงกลางถาดจับ อ่าแล้วข้างนี้พยุงไว้แล้วก็ดันตัวไว้มันจะมันจะคลายเกร็ง นมเอาไหม ไม่เอานะอ่ะ แล้วก็รู้รู้ละก่อนเมื่อกี้มือจับถาดใช่ไหมต้องละก่อนรู้ละรู้เหยียดมา รู้เหยียดอยู่ รู้พลิก
นี่รู้เหยียด
รู้พลิกมือ
รู้พลิกมือ ต้องพลิกมือด้วยรู้พลิกมือ
อ่ารู้ลง
รู้ลงด้วยลงไปหยิบ
รู้ถูก
รู้ถูกถูกทัพพี
รู้จับ
รู้จับต้องต้องถูกทัพพีก่อนแล้วค่อยจับทัพพี
รู้ พลิก รู้พลิกมือจะตักใช่ไหมหรือถ้าไม่พลิกก็รู้เก่งอยู่
รู้เก่งอยู่
รู้กดอยู่
รู้กดอยู่
รู้ดันไปรู้ดัน
รู้ดันดันกับข้าว
รู้ดันอยู่พลิกข้อมือขึ้นรู้พลิกอยู่
รู้ดันอยู่ รู้พลิกอยู่
แต่นี้เราจะเอาไปใส่ถาดใช่ไหม
จะใส่ถาดแล้ว
เหลียวหน้าไปดูสิ่งที่เราจะวาง รู้เหลียวอยู่
รู้เหลียวเหลียวถาดก่อน
เมื่อกี้มันเห็นไปสามครั้งแล้วใช่ไหมเห็นครั้งที่สองกำหนดครั้งเดียว อ่าแล้วก็ยกเลยรู้ยกอยู่
รู้ยกอยู่
รู้คูอยู่ไป
รู้คูอยู่คูเข้ามา
รู้เวลาคูคูไปทีเดียวเลยมันไม่ได้ไกลรู้คู
นี่คูไปทีเดียวเลยไม่ได้ไกล
อยู่
มีการเบรกด้วยว่าห้ามห้ามเทเลย
รู้ลงอยู่รู้พลิกเลย พลิกทีเดียวอย่างนี้
พลิกทีเดียว
รู้พลิกอยู่ตรงนี้เลยไม่ต้องรู้
ไม่ต้องแบบค่อยๆพลิกอีก
ไม่ต้องเกร็งข้อมือนะอ่าตอนตักนี้ใช่ไหมเวลาใส่ถาดรู้พลิกอยู่ทีเดียวรู้พลิกอยู่ทีเดียวอย่างนี้ทีนี้เราจะตักต่อไหม อยากจะตักต่ออยู่ใช่ไหมหนูก็เหลียบตามมาเลยรู้เหลียวอยู่เห็นครั้งที่สองครั้งเดียวรู้เห็นอยู่รู้เหยียดอยู่ รู้ลงอยู่ แต่ทีนี้ตอนที่ลงมือมันเคลื่อนใช่ไหมก็เคลื่อนเลยพอมันลงรู้เคลื่อนอยู่ไปเลยเออแล้วรู้กดลงไป รู้พลิกรู้พลิกอยู่แล้วก็รู้ดันอยู่ รู้อ่าแต่นี้จะใส่ถาดหันไปที่เดิมเดี๋ยวหันไปดูที่เราจะใส่หรือยัง
เดี๋ยวด้วยต้องหันไปดูก่อนด้วย
เหลียวตอนกำหนดหรือยังเหลียว เห็นรู้อยู่แล้วก็ยกไปเลย รู้คูทีเดียว รู้พลิก อ่ารู้คืนอยู่ อ่าแล้วก็เคลื่อนมาจะตักอีกไหม อ่ะไม่ก็รู้ลงอยู่รู้ถูกแน่ถูกมือยังไม่วางรู้ถูก
นี่ ไม่ให้วางด้วย
รู้ละ
กูจะวางทัพพีไม่ให้วาง
อยู่
อีกคนข้างหลังยืนตามองตาปิบๆกูจะได้แดกกี่โมง ไม่ต้องแดกจากคุยังถาทิ้ง จริง สอนหาสอนเหวอะไรกัน เดี๋ยวนี้วิธีการสอนอะไรแปลกๆมหัศจรรย์พันลึกเยอะแยะมากมายมากายกอมหาศาลบลือโลกอะไรกัน กว่าจะได้แดกมาเวลา กูไม่รู้ใครเป็นคนเริ่มต้นวิธีการสอนแบบนี้ แล้วกูถามว่าถ้ามึงทอดไก่อ่ะ มึงว่าไก่ไหม้ไหม มึงผัดกะเพราไก่อ่ะแล้วกำลังกำหนดรู้การกระผัดผัดกะเพราไก่อยู่อ่ะมึงว่าได้แดกไหมกูว่าไหม้ทั้งกระทะเคลี้ยงทิ้ง แดกไม่ได้กูบอกเลยไม่ต้องแดก อ่ะมึงสมมุติรู้การพลิกบาร์บีคิว บาร์บีคิวกำลังจะไหม้แล้วรู้ รู้อะไรนะ รู้กระทบอยู่รู้จับอยู่รู้พลิกอยู่ พลิกอีกกว่าจะพลิกหมดไม่ ไม่ ไม่ต้องแดก ปีชงมันจะชงแบบดวงซวยจริงเหรอไม่จริง มึงเลิกเชื่ออะไรก็ตามที่หมอดูแนะนำมึงเลิกให้หมด เพราะศาสตร์มันเยอะเหลือเกิน อะไรก็ตามที่หมอดูแนะนำมึง เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อศาสตร์ต่างๆที่บอกว่าชีวิตมึงจะดีจะไม่ดีไม่ต้องไปฟังเลิกเชื่อให้หมดโยนทิ้ง ไม่มีผลหาเหวอะไรการใช้ชีวิตเลยที่มันแนะนำมึงทั้งหมดไม่มีประโยชน์อะไรกับการใช้ชีวิต มีแต่สร้างความกลัว เมื่อมึงกลัวมึงก็ไปซื้อเครื่องรางของขลังที่มันขาย มันได้ตังค์มึงเสียตังค์เพราะความโง่งมงายของมึง พอเวลามึงเกิดปีชงมึงก็ไปแก้ปีชงตามที่เขาแนะนำ เขาแนะนำหูกันชงมึงก็ซื้อหูกันชงมากัน สุดท้ายมึงเสียตังค์มันได้ตังค์ มันเป็นคนแนะนำความกลัวให้มึง แล้วมึงก็ไปซื้อวิธีการแก้ความกลัวจากมัน อัดยายซื้อขนมยายคนขายความกลัวให้มึง พอเวลามึงกลัวมันก็แนะนำวิธีการแก้ความกลัวให้มึง มึงก็โง่ก็เลยไปซื้อของที่มันแก้ความกลัวให้มึง มันเป็นคนบอกมึงให้กลัวและมันก็ขายของแก้ความกลัวให้มึง อัดยายซื้อขนมยายไหม เนี่ยถ้ามึงซื้อไม่เรียกว่าโง่จะเรียกว่าอะไร ถ้ามึงเชื่อไม่เรียกว่าโง่จะเรียกว่าอะไร สมัยนี้แม่งมีชงร่วมอีกให้คนวิตกจริตใช่ไง ก็มันเป็นปีชงคนมันน้อยไงมึง น้อยเกินไปมันก็ไปคิดสูตรมางั้นเอาชงร่วมแล้วกัน ถ้ามันเอาปีเดียวสมมติปีมาเมียปีมาแม่ชง เฮ้ยปีมาแม่คนเกิดน้อยไปว่ะงั้นเอามาร่วมอีกสักสามปีแล้วกันคนจะได้เยอะขึ้นเงินจะได้เยอะขึ้นหารายได้ได้มากขึ้นเพราะปีเดียวมันน้อย อ่ะสมมุติสำนักเมืองมีอยู่ร้อยคน คนเกิดปีมาเมียแม่งมีอยู่แค่ห้าคน ที่เหลือแม่งเกิดปีอื่นถ้ามึงจะแก้ปีชงในร้อยคนเนี่ยมึงได้เงินแค่ห้าคนนี้ จริงหรือไม่จริง จริงวิธีการคืออะไรงั้นกูเพิ่มอีกสักสามปีแล้วกันเอาปีอื่นมาร่วมชงด้วยอ่ะปีนี้ชง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ชง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ชง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ชงสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ชงน้อยหน่อยปีนี้ชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากตอนแรกมึงจะได้เงินจากห้าคนนี้ พอเวลามึงเพิ่มปีเข้าไปมึงได้เงินประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนแล้ว จากได้เงินแค่ห้าคนขยับไปเป็นห้าสิบคนอ่ะ ได้เงินเลย สบายสิ สมัยก่อนปีมีมีปีชงแรกๆไม่มีปีชงร่วมนะมึงกูจะบอกให้ แต่มันหาแดกไม่ได้มันน้อยเกินไปคนปีชงอ่ะเกิดปีชงเปรียบสมมติกูปีชงแต่กูไม่โง่กูไม่เชื่อ อ่ะมันสูญเสียรายได้จากกูไปแล้ว คนหนึ่ง อ่ะพวกมึงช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 งเฮ้ยน้อยว่าหาแดกไม่ได้งั้นเพิ่มแล้วกัน ปีนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ปีนี้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ปีนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปีนี้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชงไล่ลำดับกันไป ได้คนเยอะขึ้นไหมได้เยอะขึ้นตาหลังตาหลังมาหนักข้อขึ้นอีก รู้ไหมคืออะไรอ่ะคนไม่ปีชงก็ไม่เป็นไรมาเสริมให้เฮงมากขึ้นกว่าเดิมเพราะปีนี้ไหนๆจะไม่ใช่ปีชงแล้ว งั้นมาเสริมเลยมาเสริมโชคชะตาพร้อมกับปีชงมาแก้ได้ไม่จำเป็นต้องแก้ชงก็ได้แต่ถ้าปัดตัวก็จะยิ่งเสริมสิริมงคลให้ยิ่งขึ้นไปเพิ่มความเฮงความปัง แม้ไม่ชงก็สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแบบปีชงได้เพื่อทำให้ไทยสวยเอี้ยประจำปีรักเอ็นดูเรามากกว่าเดิมเอาดวงมาฝากไว้เลยเป็นงานได้มากกว่าเดิมไหมได้มากกว่าเดิม เห็นป่ะมันหาแดกกับพวกมึงได้ง่ายมากเพราะพวกมึงมันโง่ ไม่ตื่นไม่ฉลาด ไม่มีมรรควิธีไม่มีสัมมาทิฏฐิไม่มีความเห็นถูกต้อง จึงโดนหมอดูหลอกกระทำชำเรา ให้พวกมึงเนี่ยโง่งมงายไร้สาระไปเสียเงินเสียทองเอาเงินไปประเคนให้มันโดยที่มึงไม่ได้หาอะไรกลับมาเลย นี่เรียกปัญญาอ่อน แล้วก็เวียนกันชงเวียงเงี้ย เวียนชงไอ้นั่นชงไอ้นี่ชงปีนี้ไอ้นั่นชงปีโน้นไอ้นี่ชง ไอ้พวกที่ไปแก้ปีชงปีแชงอะไรนี่มัน ขาดปัญญา พูดให้ตายแม่งก็เถียงด้วยนะประเด็น แม่งไม่ฟังหาเหวอะไรเลยไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นกูจะเชื่อแม่งงมงายไร้สาระ พวกเนี้ยมาลักษณะ feel เหมือนแบบพวกที่โดนคอลเซ็นเตอร์หลอกอะขนาดตำรวจมายืนเตือนหน้าบ้านแม่งยังไม่ฟังอะ เอาง่ายๆแค่นี้เลยตำรวจมายืนเตือนหน้าบ้านแม่งยังไม่สนใจเลยกูจะกูจะโอน ทำไมอ่ะกูจะโอนอ่ะกูโอนแล้วกูสบายใจกูจะโอนมึงดู ความโง่คนนะมันขาดปัญญาอะไรได้มากขนาดนั้นมันขาดการพินิจพิจารณาการใคร่ครวญไตร่ตรองอะไรได้มากขนาดนั้น พญานาคกับท้าวเวสสุวรรณมีจริงไหมมีจริง ทำไมมีคนนับถือหงอคงทั้งทั้งที่เป็นวรรณกรรมใน วรรณกรรมละครจีน โอ้ยมึงอย่าว่าแต่ละครจีนเลย กูเห็นมีร่างทรงผีเสื้อสมุทรนั่นน่ะทั้งทั้งที่เป็นวรรณกรรมของสุนทรภู่ กูว่าหนักกว่าซุนหงอคงอีกกูจะบอกให้ อยู่ต่างประเทศเนี่ย อาจจะโดนหลอกได้ แต่นี่ตำรับตำราในประเทศเองยังโดนหลอกได้กูว่าปัญญาอ่อนนะ ร่างทรงผีเสื้อสมุทรสุดสาครอย่างเงี้ย มึงว่าตลกไหม แล้วอาจารย์บอก อาจารย์เกิดปีที่เขาบอกว่าชงไหมคะ แล้วจะเกิดปีไหนมันเปรียบมันเป็นเกี่ยวอะไรอ่ะ มันมีผลอะไรไหนตอบกูสิ กูจะเกิดปีตรงกับชงไม่ชงแล้วมีผลอะไร ตอบกูหน่อย ทำไมต้องอยากรู้ว่าชงหรือไม่ชง กูผ่านมาหลายปีแล้ว ตรงกับปีชงมาก็ตั้งหลายปี แต่ชีวิตกูไม่เห็นมีความทุกข์อะไรเลยเพราะกูมาหันกลับมาปฏิบัติธรรม กูกลับมาเกิดแล้วกูเข้าใจหลักคำสอนพระเจ้า กลับมาอยู่ในหลักความเป็นจริง ยอมรับผลของกรรมคือการกระทำคือสันดานของตัวมึงเอง ที่มึงทุกข์กันทุกวันเนี่ยเพราะมึงไม่รับสันดานมึงเอง ไม่ยอมรับ ทำชั่ว ไม่อยากได้รับผลชั่ว ทำดี อยากได้รับผลดี ทำชั่ว ก็อยากได้รับผลดี ไม่เคยคิดอยากจะรับผลชั่วทั้งที่มึงเป็นคนทำชั่วเองแท้ๆ เอาเงินเก้าบาทใส่ใต้หมอนแล้วจะมีทรัพย์จริงหรือเปล่า ก็จริง ก็มีอยู่เก้าบาทได้ไง ก็มีอยู่แค่นั้นอ่ะมันจะมีมากกว่านั้นได้ยังไงก็มึงใส่แค่เก้าบาทมึงจะให้มันงอกกันไปล้านหนึ่งหรือไงชิบหาย เนี่ยคำถามมึงมันโง่อ่ะกูก็ไม่แปลกใจทำไมมึงไม่รวย มึงถามกูว่าเอาเงินใส่เก้าบาทใส่ใต้หมอนมีทรัพย์จริงไหมก็มีจริงก็มีอยู่เก้าบาทได้ไงก็มึงใส่ไว้เก้าบาทมึงจะมีเท่าไหร่อ่ะ มึงไปเชื่อหมอดูหลอกมาอีกแล้วสิ มึงเงินไม่ใช่ถั่วงอก เงินจ้า ที่ไม่ใช่จะเปลี่ยนจากถั่วเขียวเป็นถั่วงอก นี่มันเงินจ้า เก้าบาทมันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเก้าพันได้จ้า อีสันดาน หมอดูก็ขยันหล่อพวกมึงจังพวกมึงขยันเชื่อจังเลย เชื่อไม่ลืมหูไม่ลืมตา สันขวาน เป็นมายากลโอ้ย มายากลหาอะไร ไม่ใช่มายากลหรอก เพอเจอร์ อีพวกนี้มันต้องพาไปไม่ใช่พาไปมายากลพาไปแดกยา ยาเหมือนกันแต่ไม่ใช่ยากลนะยารักษาโรคประสาท ทำไมฝันไม่ดีต้องไปเล่าให้ในห้องน้ำฟังคะ ใคร ใครก็สอนมึงมาฝันไม่ดีต้องไปเล่าในห้องน้ำ เพื่อ คือขี้ไปเยี่ยวไปแล้วก็นั่งเล่าไปอย่างเงี้ยเหรอ เพื่อ ใครก็สั่งก็สอนมึงมาอีกเนี่ยแม้สารพัดความเชื่อเหลือเกิน แล้วมึงก็ไปเชื่อมันได้เนาะ เอาขี้ออกจากสมองก่อน อันดับแรกเอาขี้มึงเนี่ยออกจากสมองก่อนตอนเนี้ย กูว่าขี้ไม่ได้ออกทางตูดแล้วกูว่าขี้ขึ้นสมองแล้วตอนเนี้ย แต่ละความเชื่อกูปวดกระบาลเหลือเกิน สรุปขายของก็ใช่ไง อ่ะแล้วมึงจะให้กูขอมึงแดกเหรอมีตังค์ให้กูไหมล่ะ เอาตังค์มาสิชิบหาย มาเลี้ยงกูสิถ้ากูไม่ขายของมึงจะให้กูอะไรอะแบมือขอมึง แล้วมึงมีเหรอ แค่ชีวิตมึงยาวตัวไม่รอดเลยมึงจะมาเลี้ยงใครเลี้ยงกูได้ไหมล่ะ ไม่ทำมาหาแดกเล่าอะไรแดกอ่ะ โอ้โหนี่คนสอนธรรมะเหรอใช่นี่แหละทำไมล่ะ ตกกระจายเลยโอ้ย ยืนส่องกระจกทุกวันน่าตกใจกว่าที่กูโดนโดนกูด่าอีกจ้า มึงน่าจะชาชินได้ละไม่มีอะไรทำให้หน้าอะไรไม่มีอะไรในโลกนี้ทำให้มึงน่าตกใจเท่ากับหน้ามึงแล้วจ้า สติ ขวัญอ่อนแต่หน้าตามึงนี่ขวัญกระเจิงมากชิบหาย